สวัสดีครับท่านสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติจำกัดทุกท่านครับผมพลตำรวจเอกนิพจน์ วีระสุนทรประธานกรรมการพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและที่ปรึกษาขอรายงานผลการดำเนินงานของสหกรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับสมาชิกได้ทราบโดยทั่วกันดังนี้ครับในปีนี้ณวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สหกรณ์มีสินทรัพย์รวมประมาณ สองหมื่นแปดพันสิบเจ็ด ล้านบาทมีสมาชิก หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนรายได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทค่าใช้จ่ายประมาณ สี่ร้อยสามสิบสาม ล้านบาทกำไรสุทธิ แปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทนะครับซึ่งที่มาของรายได้ในปีนี้ส่วนมากมาจากดอกเบี้ยจากเงินให้สมาชิกกู้ หกสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และจากการลงทุน สามสิบแปดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากสหกรณ์ได้เข้าร่วมโครงการโอนทรัพย์ชำระหนี้แทนเงินสดกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นจำกัดเป็นผลให้ค่าเผื่อเงินฝากที่ตั้งไว้ในปีก่อนๆประมาณ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทได้กลับมาเป็นยอดหักค่าใช้จ่ายของสหกรณ์ทั้งจำนวนและเป็นผลให้สหกรณ์มีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับจากผลการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังกล่าวข้างต้นคณะกรรมการดำเนินการได้มีมติเห็นชอบเสนอที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปีพิจารณาวัดจ่ายเงินปันผล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และจ่ายเงินเฉลี่ยคืน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับต่อไปผมขอเชิญพลตำรวจโทวรวิทย์ ลิมปิพันธ์นะครับรองประธานกรรมการได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมโครงการโอนทรัพย์ชำระหนี้แทนเงินสดกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์นะครับเชิญครับ
สำหรับโครงการโอนทรัพย์ชำระหนี้แทนเงินสดและให้เงินกู้สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นโดยมีทรัพย์สินของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นเป็นหลักประกันเป็นโครงการที่ได้ผ่านการพิจารณาจากนายทะเบียนสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์และกรมตรวจบัญชีสหกรณ์แล้วนะครับโดยกำหนดแนวทางปฏิบัติให้สามารถดำเนินการโครงการได้โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับการออมทรัพย์ชำระหนี้เงินฝากให้รับรู้มูลค่าทรัพย์สินที่โอนในอัตราร้อยละเจ็ดสิบอีกสามสิบให้บันทึกเป็นหนี้ที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระตามแผนฟื้นฟูสหกรณ์เจ้าหนี้เงินฝากสามารถโอนกลับรายการค่าเผื่อเงินฝากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นสงสัยจัดสูตรที่ตั้งไว้เป็นรายได้ได้เจ้าหนี้ที่สนับสนุนโครงการเงินกู้ประมาณ สองพัน ล้านบาทและโอนทรัพย์ชำระหนี้ประมาณ สองพัน ล้านบาทได้รับการผ่อนผันไม่ตั้งตั้งค่าสำรองค่าเผื่อในส่วนที่เกินร้อยละเจ็ดสิบตามระยะเวลาโครงการเจ็ดปีคือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติมีเงินฝากกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นซึ่งไม่มีหลักประกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เดี๋ยวไปรับหน้า
สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นเข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการตามคำสั่งศาลล้มละลายให้ชำระหนี้ตามแผนภายในยี่สิบหกปีคือตั้งแต่ปี
ไปรับหน้า ตรงนี้มัน เพราะเรามันมุมเดียวกัน
สองพันห้าร้อยร้อยห้าสิบเก้า
เดี๋ยวค่อยใส่ เดี๋ยว
ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ปัจจุบันคงเหลือหนี้เงินฝากอยู่ทั้งสิ้น แปดร้อยห้า ล้านบาทเศษ สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติได้พิจารณาโครงการนี้โดยเห็นว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติมีเงินฝากอยู่กับสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นโดยไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน แต่เมื่อเข้าร่วมโครงการจะทำให้ หนึ่ง หนี้เงินฝากเดิมได้รับการชำระหนี้โดยหลักทรัพย์ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง สอง หนี้เงินกู้ใหม่จำนวน แปดร้อยห้า ล้านบาทเศษมีหลักทรัพย์ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างจดจำนองเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน สาม มูลค่าหลักทรัพย์ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่นำมาชำระหนี้และค้ำประกันเงินกู้มีมูลค่าเพียงพอหนี้สินดังกล่าว สี่ โครงการที่สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติทำกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นมีระยะเวลา ห้า ปี ซึ่งน้อยกว่าโครงการที่ได้นำเสนอไว้เดิม เจ็ด ปี หากเป็นไปตามแผนสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติก็จะได้รับชำระหนี้ทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งจะเกิดประโยชน์กับสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติมากกว่า จึงได้เข้าร่วมโครงการดังกล่าวครับ
ผมก็อยากให้ท่านพลโทบริหารเสกอารมณ์นะที่ปรึกษาได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับ
ตามที่ท่านวรวิทย์ได้สรุปภาพรวมให้สมาชิกรับทราบนะครับว่าการตัดสินใจเข้าร่วมโครงการเนี่ยเราได้ประโยชน์ยังไงในส่วนของภาพรวมเนี่ยจากหนี้หนี้เดิมที่ไม่มีหลักประกันเราก็ได้ที่ดินมาเป็นหลักประกันและเป็นที่ดินที่มีอนาคตอันนี้จากไม่มีหลักประกันก็เป็นมีหลักประกันแล้วระยะเวลาในการโอกาสในการที่จะชำระหนี้คืนก็สั้นลงเรายังมีสถานภาพเป็นเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์เหนือเจ้าหนี้ทั้งปวงอีกด้วยหลักประกันเนี่ยที่เราได้เข้าร่วมเนี่ยมันมีมูลค่าสูงขึ้นสูงขึ้นเพราะฉะนั้นภาพรวมแล้วเนี่ยสหกรณ์จะได้รับหลักประกันที่มั่นคงจากไม่มีเลยนะครับมีหลักประกันที่มั่นคงและมีโอกาสที่จะได้ทั้งดอกเบี้ยได้ทั้งผลประโยชน์ที่จะต้องแบ่งจากการกรณีที่ในอนาคตเนี่ยที่ดินแปลงนี้มันมีมูลค่าสูงขึ้นและมีการขายออกมีกำไรเรายังมีโอกาสได้รับส่วนแบ่งส่วนนี้อีกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นคิดว่าทางสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจคณะกรรมการนะได้ร่วมกันพิจารณาด้วยความรอบคอบและก็ยึดถือผลประโยชน์ของสหกรณ์เป็นสำคัญผมมีความเห็นว่าเป็นข้อดีฮะเป็นสิ่งที่ดีที่เราตัดสินใจเลือกทางปฏิบัติแบบนี้ขอบคุณครับ
ครับก็อยากเรียนขอความเห็นของท่านพลตำรวจเอกวุฒิชัยศรีรัตนวุฒินะครับ ซึ่งเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะครับ เกี่ยวกับโครงการนี้ท่านมีความเห็นยังไงครับ
เรียนสมาชิกทุกท่านนะครับ ผมก็คือสมาชิกคนหนึ่งของสภาออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติ และก็ได้มีโอกาสที่ดีได้เข้ามาดูที่ปรึกษาเนี่ยเข้ามาดูการบริหารงานของคณะกรรมการดำเนินการ ภายใต้การนำของท่านนิพจน์ อันไหนที่ไม่ถูกต้องเราก็คัดค้าน อันไหนที่ดีเป็นประโยชน์กับสมาชิกกับสหกรณ์เราก็สนับสนุน ในที่สุดก็เนี่ยเข้ามาถึงโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีทำให้ปีนี้จะเห็นได้ว่าเราได้รับการเงินปันผลเพิ่มจากปีที่แล้วปีแล้วประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่า หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าแล้วเฉลี่ยคืนอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือช่วยข้าราชการผู้เดือดร้อนทั้งหลายแหละผู้กู้เงินคุณก็ได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คุณเหลือดอกเบี้ยเงินกู้แทบไม่มีเหลือเลย อาจจะได้กำไรอีกด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าการบริหารงานของคณะกรรมการดำเนินการชุดนี้นะครับ พวกเรานายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายๆคนที่มานั่งช่วยกันเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ที่ปรึกษาหลายแหล่นะครับ ตั้งแต่ท่านพลเอกบุญยฤทธิ์รัตนพรพลโทสันติเสนวงศ์พลโทอภัสศรีรันนะครับพลโทศิรพล แล้วก็ยังมีผู้ช่วยผบตรปัจจุบันอีกคนหนึ่งท่านอัครเดชพิมลศรีช่วยกันดูนะครับ ไม่ใช่ว่าคือเขาเขาอำนาจเขาอิสระแต่เราเนี่ยเป็นเสียงจิ้งจกทักอยู่ในห้องประชุม อันไหนที่มันจะเสียหายก็เราก็ต้องทัก เพราะฉะนั้นการบริหารงานของท่านนิพจน์กับคณะกรรมการทั้งดำเนินการทั้งหมด ถือเป็นการทำงานที่โปร่งใสทำให้เกิดประโยชน์กับสหกรณ์และสมาชิกทุกท่าน ก็ขอยืนยันในผลประโยชน์ที่เราได้ช่วยกันดูกันมานะครับ ขอขอบคุณครับ
ผมก็ขอเชิญชวนสมาชิกนะครับ ไปร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ณ สโมสรตำรวจ โดยเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เวลา ศูนย์หกจุดสามศูนย์ น ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ เริ่มประชุมตั้งแต่เวลา ศูนย์หกจุดสี่ห้า น เป็นต้นไป และลงคะแนนเสียงเลือกตั้งกรรมการดำเนินการ และผู้ตรวจสอบกิจการได้ตั้งแต่เวลา ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบจุดสามศูนย์ น นะครับ ขอบคุณครับ